Good evening จ้า พี่ๆทักทายพี่ๆหน่อยแล้ว พี่ๆทำอะไรกันครับแหมชอบหันหน้าหนีแก เองแล้วก็จะถ่ายคลิปเนี่ย หนีจังเลย หูก็ลูก เฮ้ยอาการเป็นไง อาการเป็นไง นั่งลงดินั่งลง เดี๋ยวนั่งลงก่อน นั่งเพื่อนกันก่อน หนูจะกินข้าวกับอะไรคะ หนูจะกินข้าวกับอะไรคะ ไปไหน หิวข้าวยัง หิวข้าวยังคะ ถ่ายแต่หนูอย่างเดียวเลยพี่อิฟเนี่ย ทักทายหน่อยแล้วคนรอ เนี่ยย่าติดมาแล้วเนี่ยขนตูดก็ไม่ให้เขาหวีเนี่ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ใครที่เข้ามาดูปุ่มก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว ไอ้ตูดสั่นเนี่ย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย ยังไงคะ บ๊ายบาย ยังไงคะ บ๊ายบาย ยังไงคะลูก สวัสดีครับผม ผมชื่อแชมเปี้ยนนะครับ ผมเป็นเป็ดปู ผมอยู่กับพี่อีฟ